ถ้าจะเรียนธรรมะจริง ให้ตั้งต้นเรียนจากความทุกข์ที่มีอยู่จริง ถ้าใครไม่มีความทุกข์ แล้วไม่ต้องมาเรียนธรรมะให้ป่วยการมันเป็นคนบ้า มันไม่มีความทุกข์แล้วมันจะมาเรียนเรื่องความดับทุกข์มันเป็นคนบ้าใช่ไหม ถ้าคุณไม่มีความทุกข์คุณก็ไม่ต้องมาหาธรรมะไม่ต้องมาเรียนธรรมะ จะรู้ธรรมะก็ต้องมีความทุกข์ เรียนความทุกข์ให้รู้จักความทุกข์ และจะแก้มันอย่างไร จะดับความทุกข์นั้นอย่างไรนั่นนะกิริยาที่ดับความทุกข์ได้นั่นนะ เป็นธรรมะอย่างยิ่ง ที่จะช่วยเราเข้าถึงความเย็น ที่เป็นเป้าหมายแห่งชีวิต เดี๋ยวนี้ ทุกคนเนี่ยเป็นชาวนาชาวสวนเป็นพ่อค้าเป็น นักศึกษาเป็นข้าราชการเป็นแล้วก็เป็นกันอยู่ แล้วมันมีความทุกข์ความร้อนหรือไม่ อยากจะพูดสักนิดหนึ่งว่า เรามีความทุกข์ ต่างกันนะ เหมือนกับที่ว่าเราเป็นต่างกันโดยเป็นชาวนาชาวสวนข้าราชการนักศึกษานี่เราต่างกัน แต่พอมาถึงความทุกข์นี่มันต่างกันอย่างนั้นหรือไม่ ถ้าคน สายตาตื้นปัญญาตื้นมันก็จะตอบว่าต่างกัน ความชาวนาเป็นทุกข์อย่างชาวนาชาวสวนเป็นทุกข์อย่างชาวสวน ข้าราชการเป็นทุกข์อย่างข้าราชการนักศึกษาเป็นทุกข์อย่างนักศึกษา นั่นมันเรื่องผิวผิว เป็นเรื่องสายตาสั้น มองเห็นได้เท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่ความทุกข์จริงนะ ถ้ามองถึงความทุกข์จริงจะเห็นว่าเหมือนกันนะ ความทุกข์เกิดมาจากความโง่ สำคัญผิดในสิ่งต่างๆแล้วก็ยินดียินร้าย ต่อสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็เป็นความทุกข์เพราะ ความโลภเพราะความโกรธเพราะความหลงเหมือนกันทั้งนั้นนะ ไปดูดีสักหน่อยให้เห็นว่า กิเลสนี่เหมือนกันเลย ความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะแล้วแต่จะเรียกนะ นี่คือกิเลสเนี่ยเหมือนกันทั้งนั้นเลย ไม่มีกิเลสเด็กไม่มีกิเลสผู้ใหญ่ไม่มีกิเลสตัวผู้ไม่มีกิเลสตัวเมียไม่มีกิเลสคนไทยไม่มีกิเลสฝรั่งไม่มีจะเหมือนกันไปหมด เมื่อเป็นมนุษย์ จะมีกิเลสที่เป็นเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นความทุกข์ก็เหมือนกันหมดนะคือทุกข์เพราะว่ามีกิเลส นี่กิเลส มันนำไปสู่ความยึดมั่นถือมั่น เพราะความโง่กิเลสมามีมูลมาจากความโง่ยึดมั่นถือมั่น มีตัวกูมีอะไรของกูมีทุกอย่างเป็นของกู แล้วก็เป็นทุกข์ ด้วยเรื่องของตัวกู มันไม่ได้อย่างที่ตัวกูต้องการมันก็เป็นทุกข์ ไปยึดมั่นในสิ่งต่างๆว่าจะเป็นไปตามความประสงค์ของตน แล้วมันก็ไม่ไปตามความประสงค์ของตน มันก็ต้องเป็นทุกข์ เขามีความอยากอย่างยิ่งมีความหวังอย่างยิ่ง มันก็ไม่ได้ตามที่อยากที่หวังมันก็เป็นทุกข์ ตามหลักของพุทธศาสนา ถือว่าความอยากเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เพราะว่าความอยากนั้นมันทำให้เกิดความรู้สึกอีกอันหนึ่งว่าฉันหรือกูอยาก พอมีฉันมีกูอยากและอะไรก็เป็นปัญหาก็มาแก่ตัวกูตัวกูก็ต้อง ทนทุกข์ทนทรมานเพราะปัญหานั้นๆยึดถือว่าบ้านเรือนของกูปัญหาเกี่ยวกับบ้านเรือนก็มาทับถมกู ยึดถือว่าเงินทองทรัพย์สมบัติของกูปัญหาเหล่านั้นก็มาทับถมกู ครอบครัวอะไรของกูปัญหาเหล่านั้นก็มาทับถมกู ความเกิดของกู ปัญหาความเกิดก็มาทับถมกูความแก่ความเจ็บของกู มันก็ปัญหานั้นก็มาทับถมกูความตายของกูก็ปัญหาเรื่องความตายมันก็มาทับถมกู ก็เป็นทุกข์ไปหมด ร้อนไปหมด ไม่มีเย็นเลย ถ้าเมื่อใด มันไม่มีสิ่งเหล่านั้นมันก็เย็น มันจงพยายามที่จะดับความร้อนเหล่านั้นเสีย แล้วก็พบความเย็นที่สุดนั่นคือเป้าหมายของชีวิตมันอยู่ที่นั่น ไม่ต้องรอจนต่อตายแล้วแล้วก็ไป ที่ไหนอย่างที่เขาเชื่อกันเขาพูดกันไปข้าวนิพพานไปข้าวที่ไหนแล้วต่อตายแล้วอะไรเป็นจะไปข้าว ก็จะมีชีวิต ที่มีประโยชน์อย่างไรมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะเป็นเรื่องตายแล้วไม่มีชีวิตแล้ว เมื่อยังเป็นมีชีวิตอยู่นี่ให้เข้าถึงความเย็นเด็ดขาด ร้อนอีกไม่ได้ เรียกว่านิพพานคือหมดกิเลส เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่นี่ที่ไม่เรียกว่าจุดหมายปลายทาง คือเราอยู่ที่ต้นทางหรือตัวทางก็แล้วแต่จะเรียกเรามีปัญหา พอเมื่อเราถึงจุดหมายปลายทางจึงจะหมดปัญหาและไม่มีความทุกข์ นั้นเดี๋ยวนี้เราอยู่ด้วยกิเลสแต่งงานกับกิเลสสมรสอยู่กับกิเลส มันก็ต้องเป็นทุกข์ มันรู้จักกิเลสที่เรากอดรัดยึดถือไว้อย่างเต็มที่ซะก่อนนี่ แล้วขว้างทิ้งออกไป มันก็หยุดร้อนแล้วมันก็จะเย็น พอถึงจุดนี้ก็เรียกว่าถึงเป้าหมายแห่งชีวิตเนี่ยคือความเป็นอยู่ด้วยความเย็น มีชีวิตอยู่ด้วยความเย็น ใช้คำว่าความเย็นนี่มันเป็นภาพพจน์ เป็นอุปมา ความจริงจิตใจไม่มีความทุกข์เลย เราเรียกว่าความเย็นถ้าทุกข์มันร้อนเพราะว่ากิเลสเป็นของร้อนกิเลสเผาก็ร้อน ไม่มีกิเลสเผาก็เย็น ก็ดิ้นรนไปดิ้นรนไปเรื่อยๆไปจนกว่าจะถึงจุดที่ว่าไม่มีกิเลสแล้วก็เย็น ก็เป็นเป้าหมาย ปลายทาง ไปมีชีวิตอยู่อย่างเย็นไม่มีทุกข์เลย เมื่อเวลาทั้งหมดก็เคลื่อนไหวไปโดยการทำประโยชน์แก่ทุกคน ไม่ใช่เย็นแช่น้ำแข็งนอนตายอยู่ในน้ำแข็งเฉยๆ เย็นได้ทางจิตทางวิญญาณเป็นสุขที่สุดพอใจที่สุด ก็ทำการทำงานอะไรต่างๆตามที่มันจะทำได้ และสิ่งเหล่านั้นก็ไปเป็นประโยชน์แก่ทุกคน นั่นมันไม่ใช่เย็นคนเดียว มันช่วยคนอื่นปล่อย เย็นหรือว่าไปสู่ความเย็น ได้โดยลำดับ นั้นเป้าหมายของชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่เย็นคนเดียว ไม่ใช่ถึงคนเดียว ถ้าถึงแล้วมันจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนด้วย เช่นพระพุทธเจ้าบรรลุนิพพานแล้วตั้งแต่วันตรัสรู้ ท่านก็อยู่ด้วยความเย็นจนตลอดพระชนชีพของท่าน แล้วก็พลอยทำให้คนทั้งหมดทั้งปวงพลอยเย็นพลอยรู้เรื่องความเย็นเดินไปตามความเย็นด้วยอีกมากมายนับไม่ถ้วน นั่นน่ะเป้าหมายปลายทาง เป็นผู้ที่หมดความทุกข์แล้ว ช่วยผู้อื่นให้ หมดจากความทุกข์ได้ด้วย